สวัสดีครับทุกคนผมมนช่อง Mon Moniix นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Dragon Raja อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ part นี้เป็น part ที่ 30 แล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้ทำการรวบรวมนะครับ ของแต่ละอาชีพเนี่ยที่ผมเปลี่ยนเล่นนะครับ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 4 อาชีพเนี่ย มีมูรานะครับ Falcon แล้วก็โซแดนแล้วก็เป็น fighter นะครับเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับว่า skill เลือดร้อนของแต่ละสายเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับไปดูนะครับ การที่เราจะทำให้ skill เลือดร้อนเนี่ยของเราเนี่ยออกมาบ่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ต้องใช้ ภาษามังกรชิ้นนี้นะครับ เป็นภาษามังกรที่อยู่กับแหวนนะครับ มันจะชื่อว่าความเสี่ยงครับ เมื่อเรากำจัด monster เนี่ยมีโอกาส 1.5% เนี่ยที่จะเปิดใช้ skill เลือดร้อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าแต่ละอาชีพเนี่ย skill ออกมาเนี่ยมันจะเท่กันขนาดไหนนะครับ